สวัสดีครับเพื่อนๆผม Khittisun นะครับ วันนี้เราก็จะมาลุยกัน Line Ranger ด่านที่ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ เป็นด่านบอสนะครับ ที่ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับ ถ้าเล่นไม่ได้นะครับ ด่านนี้ก็ควรจะเน้น ตัวแท้งหรือว่าตัว speed ก็ได้ครับ ที่พลังเยอะๆหน่อยนะครับ สักแสนสองแสนนะครับ ก็ ก็แล้ว แล้วก็ตัว Splash นะครับสำคัญมากครับว่าต้องมีนะครับตัว Splash นะครับ ด่านนี้ Formation ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ แต่ต้องเร็วถึงนะครับ ก็ถึงจะผลิตแร่ทันนะครับ ไม่งั้นอาจจะไม่ทันก็ได้นะครับ ก็ตอนแรกก็ส่งตัวไปกันก่อนตัวหนึ่งครับ ตัวไปกันก่อนตัวหนึ่ง ไม่มีอะไรมากครับ ตอนแรก แล้วก็ส่งตัวไปกันแล้วเราก็อัพไปของเราไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ส่งตัว Splash ไปนะครับ ต้องเริ่มใช้ตัว Splash แต่ตอนแรกๆเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรมากครับ ผมก็เน้นตัว Splash สามตัวนะครับทุกระยะนะครับ ทั้ง Splash ประชิดนะครับ ตัวแมวนะครับ แล้วก็ Splash แบบไกลนะครับ ก็ตัว Magical Coney หรือว่าชาร่าก็ได้นะครับ แล้วก็ตัว Splash ระดับกลางนะครับ ก็คือตัวมังกรนะครับ มังกรซอนนะครับ ก็สามตัวนี้ก็เน้นไปก่อนนะครับ เพราะว่าศัตรูด่านนี้มันจะตี มันจะไม่อยู่ไกลนะครับ มันไม่ยิงไกลนะครับ มันจะค่อนข้างประชิดนะครับ เพราะฉะนั้นตัว Splash จะมีความหมายมากนะครับ ก็เราต้องรอล่อ ล่อตัวตัวหัวหน้ามันออกมาให้หมดก่อนนะครับ แล้วเราค่อย จัดการต่อนะครับ ก็เพื่อนออกมาเลยก็ได้นะครับ ก็ ด่านนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็ชนะนะครับ ที่จริงนะครับ วิธีที่จะล่อหัวหน้ามันออกมาได้นะครับ เราต้องไปประชิดฐานนะครับ แล้วก็ โจมตีฐานสักหน่อยนะครับ แล้วหัวหน้ามันจะออกมานะครับ เราก็ควรจะใช้ทอร์นาโดได้นะครับ เพื่อที่จะล่อมันออกมานะครับ แล้วก็ยิงไปนะครับ ตอนนี้เราก็จะประชิดฐานแล้วครับ เราก็มีตัว splash เยอะแยะไปหมดครับ แต่ว่ามันยากด่านอย่างหนึ่งครับ ก็คือหัวหน้าด่านนี้มันตีแรงมากนะครับ เออมันตีไกลมากนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะยากนิดนึงนะครับ เนี่ยครับ พอเราตีฐานปุ๊บ หัวหน้าที่มันป้องกันฐานก็จะออกมาครับ มันจะมีทั้งหมดประมาณสี่ห้าตัวนี่แหละครับ รวมๆแล้ว พอมันออกมาหมดนะครับ เราก็เตรียมตัว freeze ได้เลยนะครับ แล้วก็ Ice Shot ไปเลยนะครับ พอ Ice Shot เสร็จปุ๊บ เราก็ตามต่อ Meteor เลยนะครับ แล้วก็ตามต่อ Meteor เลยนะครับ เพราะ Meteor เนี่ยจะแรงมากครับ ต่อหัวหน้านะครับ จะเป็นการตีที่แรงมากนะครับ ใส่หัวหน้านะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มมั่วแล้วครับ ก็ เราก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ตอนนี้ก็ตีอย่างเดียวครับ ตีจนกว่าศัตรูจะตายอะครับ ไม่ยากครับ Hungry Up ด่านนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ส่งตัวธรรมดามาอย่างเดียวครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ไม่มีตัวอื่นนะครับ ด่านนี้นะครับ ห้ามส่งตัวที่พลังน้อยไปเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าหัวหน้ามันตีไกลมากนะครับ ก็ตีสองสามทีตายหมดนะครับ ก็ไม่มีปัญหาครับ ด่านนี้ค่อนข้างเร็วครับ ก็ประมาณสามนาทีกว่า Hungry Up ก็ชนะแล้วครับ ก็ผมก็เลเวลหกสิบสองครับตอนนี้ ตอนผมผ่านผมเลเวลห้าสิบเก้าแล้ว ก็ย้อนมานิดนึงนะครับ ก็ไม่ยากครับด่านนี้ ถ้าถ้าถ้าเอาตัวใช้ตัวถูกนะครับ โอเคครับ ผมก็จะเอ่อบอกกระบวนรบนะครับ ขบวนกระบวนขบวนรบนะครับ ว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ เราก็ต้องใช้ตัว speed นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือบราวน์นะครับเอ่อ red บราวน์นะครับ ที่พลังประมาณแสนหนึ่งนะครับ ใช้แค่ร้อยยี่สิบครับ ตัวนี้พลังสองแสนครับ ใช้สองร้อยสิบนะครับ ก็ตัวนี้เป็นสองตัวหลักที่ไปเป็นตัวชนนะครับในด่านนี้นะครับ เสร็จแล้วตัวนี้นะครับสามตัวนี้ก็คือตัว splash นะครับ ที่ผมมีนะครับ ก็คือ splash ระยะใกล้นะครับ ระยะกลางนะครับ ตัวมังกรซ้อนแล้วก็ระยะไกลนะครับ Magical Coney ครับก็สำคัญหมดนะครับ โดยเฉพาะเอ่อสองตัวระยะไกลนะครับ เพราะว่าสองตัวนี้มันมัน splash ไกลมาก มัน splash ยาวนะครับ มัน splash เยอะนะครับ ก็ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับด่านนี้ก็เอ่อถ้ามันมาใกล้ฐานเราใช่ไหมครับ ตอนแรกเราก็ไซโคลนนะครับว่าทอร์นาโดนะครับ ไปใกล้ฐานมันนะครับ แล้วเราก็ต้องเตรียมตัว speed ของเราให้รีบวิ่งไปตีมันนะครับ ไปดักไว้นะครับ ไม่ให้มันมา ไม่ให้มันออกมาจากฐานนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็ตีตีไปแถวนั้นครับ แถวฐานนะครับ ถ้าเราไม่ไหวเราก็ freeze นะครับ แล้วก็ freeze ice shot ไปนะครับ ให้ศัตรูมันอยู่นิ่งนะครับ อยู่ที่ฐานมันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอหัวหน้ามันออกมาทุกตัวใช่ไหมครับ มันจะมีประมาณสี่ห้าตัวเนี่ยครับ ก็คือตอนแรกมันจะออกมาสองตัวนะครับ ตอนในด่านปกติ พอเราไปตีฐานมันมันจะออกมาอีกสองสามตัวนะครับ ก็คือตอนนั้นพอมันออกมาหมดปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็จัดการ Meteor เลยครับ เพราะว่า Meteor นี่จะทำลายเอ่อทำลาย จะทำ damage ให้ใส่หัวหน้าครับ ประมาณครึ่งหนึ่งเลยครับ ครึ่งหลอดนะครับ อย่างรวดเร็วนะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ นอกนั้นก็ลุยแหลกนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ แล้วก็ติดตามนะครับ ช่องผมได้ครับ แล้วก็แชร์นะครับถ้ามีอะไรแนะนำก็เชิญได้นะครับในคอมเมนต์นะข้างล่างนะครับ ขอบคุณมากครับ and I will see you again in the next video. Bye bye.